เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสคริปต์ Seven Knights Arena นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับพระแม่ 50 นะครับของใครเอ่ยของเจ้าเก่านะครับพรีตูน TL บริษัทนั่นเองนะครับขอบคุณพรีตูนเช่นเดิมนะครับสำหรับการให้ผมได้ลองold 7k 50 ตั้งแต่วันแรกๆที่มันเข้ามาเลยนะฮะนี่จะเป็นแบบ full team ของพระแม่เลย ซึ่งแน่นอนว่าก็มีคนตก meta นะครับลาก่อนน้องมีเดียนะฮะแน่นอน ไปแล้วอีกหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าตามคุณพ่อไปทำฟาร์มเรียบร้อยเจ้าน่ะก็ทำฟาร์มได้เหมือนกันนะอ่ะ มาดูกันนะครับว่าทีมเป็นยังไงบ้างนะครับน้องหมายังเป็นตัวยืนหลังหนึ่งเหมือนเดิม
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
นะครับยังเป็นตัว damage ประจำทีมเช่นเดิมเลยนะครับ item เนี่ยจะเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะฮิตใส่ไอ้ลดการโจมตี 4-5 เป้านะเหมือนเอามาใส่ทุกตัวเลยครับแล้วก็มีขจัด debuff ด้วยสำหรับน้องหมานะฮะพระแม่มาดูกันดีกว่านี่คือตัว
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
main หลักของเรา จ้าโอเค พระแม่นะครับก็ใส่เป็นอัตรา critical 2อันเลยนะครับแล้วก็เป็นเกราะเลือด2อันเลือดเยอะมากแล้ว70,000เลยเลือดน้อยป้องกันเยอะโจมตีแรงนะครับแล้วก็ลดความเสียหาย4-5เป้าอีกเหมือนกันแล้วก็ทุก3 turn ขจัด debuff นะครับส่วน gem เป็นนี่เลยนะครับ คิจุดอ่อนนะครับแล้วก็เลือดเหลือ1ที่1ครั้งรวมถึงเพิ่มอัตราบล็อกกับค่าเสียหายอุ้ยมี gem ของ O Seven Knights มาแล้วนะบล็อกกับลด damage block กันเอง ลูกไฟนะครับตามนี้เลยเพิ่มป้องกันนะครับเพิ่มความเสียหายประเภทโจมตีเพราะว่าตอนนี้ตัว meta สายโจมตีเยอะนะครับแล้วก็ลดความเสียหายจากธาตุไฟด้วย แล้วก็มีเพิ่มเลือดกับเพิ่มอัตราบล็อกนั่นเองนะครับก็โดยรวมแล้วก็คืออัตราบล็อกค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็เน้น critical เยอะนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้ส่วน Limit Break นะครับก็เป็นนี่เลยกันสถานะอย่างเดียวนะครับช่วงนี้กันอัมพาตกันใบ้แล้วก็กันเลือดออกนะฮะ โอเคส่วนพี่งูมาดูพี่งูด้วยเพราะตอนนี้เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายล่อเลยสักนิดเดียว
พี่งูก็เข้า meta แล้วนะครับครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้ทำคลิป preview พี่งูมาให้เลยอัตราคี2อันเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกาะเลือดกับอัตราบล็อกส่วนอันนี้จะเป็นเด้งแหวนเด้งเลือดอันนึงนะครับแล้วก็มีลด 4-5 เป้าเหมือนเดิมแล้วก็ขจัด debuff นั่นเองช่วงนี้ขจัด debuff ค่อนข้างสำคัญมากนะ อัตราบล็อกนะครับเลือดเหลือ1แล้วก็ลด block damage นั่นเอง ครับ ตัวลูกไฟนะครับเพิ่มความเสียหายนะครับ5เป้าหมายนะฮะมีเพิ่มพลังป้องกันนะครับลดพลังโจมตีจากสายโจมตีเพิ่มเลือดอัตราบล็อกนะครับนี่คือในส่วนของพี่งูนะครับที่เหลือนี่จะเป็นเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับก็ ขอข้ามไปส่วนตอนนี้สัตว์เลี้ยงเนี่ย พี่ตูนเขาปรับเป็นมิสเตอร์อาร์เมอร์ นะครับเพราะว่ามันมีลด ความการโจมตี5เป้าหมายอีก 50% นะครับแล้วคู่กับ
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
พระแม่ อีก 50% นะครับ พี่ตูนบอกว่า5เป้ามันจะกลายเป็นตีหนึ่งเลยเว้ยเพราะมัน stack กันไว้ท่านผู้ชมจริงๆผมกำลังคิดว่าตอนแรกมันไม่ควร stack กันได้นะ มัน stack กันได้ว่ะพี่ตูนบอกว่าถ้าเกิดเห็นโดนตีหนึ่งไม่ต้องแปลกใจอ่ะรู้มันโดนตีหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับว่าแล้วนะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่า
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
รีโป้เผาไปก่อน burn burn
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย้ำให้เป็นชิ้นๆเลย
น้องหมา น้องหมาฮึบจ้า โอ้โหอย่างแรงอุ้ยแต่โดนพี่โป้ไปช็อตเลย
จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบแห่งแสง
โอ้โห skill นี้ได้ข่าวว่าแรง เอ้ยก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะติดบล็อกนะครับ
ตามบัญชาเทพธิดาแห่งแสงข้าจะนำทางพวกเขา
เฮ้ยมันเป็น AI ฉลาดเหรอคือมีเพื่อนติดแล้วมันล้างเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ล้างเลย ล้างเลยก็โดนเลยเช่นเดียวกัน <laughs> ล้างปุ๊บโดนปั๊บ เราต้องหมาง่ำไปครับ โดนสวนเข้าไปฮึบเชอะ หมาเด้งเลือดจะไม่ตายนะฮะอภิโป้จัดหน่อย damage พอหรือเปล่ายังไม่พอ ฮึบหวดไปอีกทีนึง
ตามบัญชาเทพธิดาแห่งแสงข้าจะนำทางพวกเขา
แม่มันล้างคืนเหมือนกันว่ะ ฝ้าย burn ต่อได้ไหมฝ้าย burn หน่อยผมไม่ได้ได้หรือเปล่า เอ้ยเซ็กเทา
แด่องค์เทพธิดา
ฮึบ
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกคูหนึ่งข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจี
เอาพระแม่เอาตื่นขึ้นมาพอดี เฮ้ยตัด combo หน่อยตันพิษตันกับพิษโอ้ยตันได้อยู่ตันสวยโอ้แต่อันนี้น้องหมาน่าจะแรงจัด แรงน่าจะหรือเปล่าโอ้มีคนตายพี่โป้น่าจะคว่ำโอ้ไม่นะ โอ้ SBA แล้วเข้าพี่งูไปพี่งูยังอึดอยู่ ดูสิดูดี โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
เหลือด้วย
burn มัน burn burn baby burn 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 ไป burn โอ้ตีหนึ่งจริงว่ะตีหนึ่งจริงๆโอ้โหมิสเตอร์อาร์เมอร์บวกกับ ไอ้ buff ของพระแม่กลายเป็นกัน5เป้า 100% ตีเข้า0กับ1มันใช่เหรอวะจริงๆแล้วผมคิดว่ามันไม่ควร stack กันได้นะ OP เกิน โอ้โหตีหนึ่งกันเข้าไปสุดยอด
ข้าจะขย้ำให้เป็น
ผมว่านะ dev งูคงไม่ได้คิดมาแน่ๆเลยว่ามันแบบว่ามัน stack กันได้แบบเนี้ย หรือเขาคิดแล้ววะ นั่นสินะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมกัน เขาจะให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบแห่งแสง
พระแม่เร่ง turn ด้วยใช่ไหม skill นี้ เฮ้ยจัดไปสวยๆพระแม่ ชึบชึบชึบไปเหลือกี่ turn เหลือ turn หนึ่งปะ
จงรับรองชั่ว
ทนให้ได้นะไม่ใช่โดน หน่องฝ้าย burn ตายห่ากันหมดโอ้โหเหมือนจะตายได้ข่าวมาล้างก่อนล้างก่อน หมาง่ามมันลูกง่ามมัน โหแล้วอ้าวชิปเป่งแล้วกูว่านะณจุดนี้เนี่ยณจุดนี้นะ
ตามบัญชาเทพธิดาแห่ง
เฮ้ยแต่หมาโอ้โหหมา late game
แสงข้าจะนำทางพวกเขาพ้นจากสิ่งชั่วร้าย
ฮีนแรงจัด ฮีนไม่มี อะไรมาลดฮิวนี่โอ้โหแล้วพอแม่ซัดขึ้นไปอีก30,000หมาจบเต็มหลอดว้า
ข้าขอภาวนาให้แก่ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะแต่ว่าไอ้ debuff <laughs> ตีหนึ่งนี่แบบว่า ได้เหรอวะ <laughs> ผมว่า dev งูไม่ได้คิด ว่ามัน stack กันแล้วมันจะกลายเป็นตีหนึ่ง นี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการผนึก skill 5เป้าไปตลอดกาลเลยนะ
ใต้คมดาบแห่งแสงนี้
ซึบซึบซึบ ตีเข้าไป ระเบิดอาวุธใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนประดับเดทว่าโดนสวนมาเมื่อกี้ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ พุ่งไปเลยพี่โป้
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
เอาเลยฝ้ายฮึบ burn burn ไป burn กันคนละชื่นใจ
ร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ออกสีเป้านี่คือดี นี่ก็โดน burn เหมือนกันได้ข่าว
แล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ขย้ำมันลูก พระเจ้า
พ่อขอโทษ
ข้าชักจะโกรธแล้วนะคะ
เอาพ่อขอโทษไปแล้วว่ะ
จงกลายเป็น
รู้สึกเสียงมันลั่นๆไหมเมื่อกี้เหมือนลั่นไปนิดนึง ผมกำลังนั่นอยู่ว่าเหมือนเสียงภาคตัวละครมันจะดังไปนิดนึงเดี๋ยวผมลดเสียงภาคตัวละครหน่อยมันจะได้เพิ่มเสียงเพลงด้วยไม่ใช่หรอก งั้นเสียงภาคตัวละครมันดังไป โอ้โหตีหนึ่งอ่ะแบบตีหนึ่งเลยอ่ะ ตีหนึ่งไปดิครับ คือแบบว่าตอนนี้คือ skill 5เป้านี่คือหมูดาหมูดาหมูดา
ข้าไม่ควร
skill 5เป้าที่เป็น damage อะที่ไม่ใช่ fix damage อะคือแบบว่า มูดามูดาสุดๆโอ้ยโอ้ยมีเลียใจเย็นใจเย็น
แห่งนรกภูมิ
เจ้าควรตก meta ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง
พระแม่ซัดโอ้โหเหลือยังเหลืออยู่ว่ะโอ้โหแล้วโดนโต้เอ้ยก็ยังโต้ได้อยู่นะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าโดนลดโต้ไป50มันจะแบบว่าโต้ไม่ค่อยได้นะกลายเป็นว่าสรุปคือยังโต้ได้ดีอยู่นะ ยังโต้ได้ดีอยู่อ่ะท่านผู้ชมเอาแพ้เฉยเลยอ้าว
เปลี่ยนใจแล้วหรือยัง
ป้ายไหวไหมเนี่ยไม่มี burn น่าจะทำอะไรน้องหมาไม่ได้นะครับ
จงกลายเป็น
อันนี้อย่างนี้เสร็จน้องหมาแน่นอน late game น้องหมาฮีนกับคนละชื่นใจ
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด ทะลวงให้สิ้นหอกแห่งเปลว
ฮึบ
พวกพี่
เฮ้ย
ข้ายัง
ลิกเฉย
ผู้ปกครองแห่งแอดเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
เหมือนเสียงภาพตัวละครมันดังไปนะผมแก้นิดนึงนะท่านผู้ชม
ผู้ปกครองแห่งแอดเนียไม่มีวัน
เสียง เสียงภาพมันจะได้ไม่ดังเกินนะ ไปครับเกมที่3ลุย อ่ะอ๋อโอเค
ผู้ปกครองแห่งแอดเนียไม่มีวันพ่ายแพ้
เสียงเพลงมันจะได้แบบดังขึ้นหน่อย ไอผม ก็ไม่แก้ setting เสียงนี้ตั้งนานแล้วนะ <laughs> บางทีก็เปิดมาแล้วก็ลืมเช็คทุกทีเลย
การที่ผู้มีปัญญา ได้ครอบครองชัยชนะ เป็นลิขิตแห่งธรรมชาติ
คราวนี้น่ะ จบกันได้หรือยังคะ
ถ้าเกิดว่าเสียงภาคมันแบบเอ้ยเสียงในเกมมันแบบว่าโอ้ยมีเลี้ยว ตีหนึ่งไหมลูก
ช่วยถอยออกไปด้วยค่ะ
ตีหนึ่งกันคนละชื่นใจ ตีล่าเหยื่อไปลูก
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
พี่โป้ลุย ซึม เป็นไงฮะเฮ้ยโหน้องมีเลียหนึ่งชีวิตไปก่อนแล้วลูก ฮะเดี๋ยวตายเกิดมานี่ก็ยัง burn ไม่หายเหรอ จริงปะเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมีเลียตายเกิดมามันยังติด burn อยู่เลยเหรอ ไฟนี่รันจริงๆว่ะ โอ้แม่ง burn baby burn แบบตายเกิดมายังแบบยังไฟยังลุกท่วมตัว น่ากลัวจริงโอ้โหโอ้โหแรงจัดจัดแรงจัดจัดไม่มีแหวนเหลือหนึ่งนี่แบบว่าตัวระเบิดแน่นอนยังดีนะมีแหวนหนึ่งแล้วเด้งเลือดขึ้นมาได้ครับ เอ้ยระเบิดซ้ำมันเข้าไปอีกทีนึง นี่ไงฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีพระแม่เนี่ยเขาไม่มีลด 50% คู่กับมิสเตอร์อาร์เมอร์แบบเราเอ้ยเรามีแบบอ้าวส่วนลดเอาวิชิบหายโดนหนึ่งก็ตายเพราะว่าเลือดเหลือหนึ่งอยู่แล้ว โดน burn ตายอยู่ดีโอ้ยนี่ขนาดมีส่วนลด 50% ส่วนลดไม่พอสินะ
เผยตัวออกมา และกลืนกิน
นี่งูเย็นไหมลูก
ทุกสรรพสิ่งให้ราบคาบ
ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะซึบเฮือเรียบร้อย
เหลว
เหลือคนละกี่ turn
การที่ผู้มีปัญญา
ใครจะหมดก่อนเรามีเร่ง turn ไหมเนี่ยพี่งูมีเร่ง turn ป่ะเอ้ยแต่มีเพิ่ม
ได้ครอบครองชัยชนะ
cooldown
แห่งธรรมชาติ
มีเพิ่ม cooldown กิลเวฟมีเร่ง turn ไหมไม่มี ไม่เป็นไรแต่พี่งูน่าจะยืนรับ damage ไฟไหวนะครับ
เผยตัว และกลืนกิน ทุกสรรพสิ่งให้ราบคาบ
สวยพี่ หมดยัง
จงสัมผัส
เหลือ turn เดียวใช่ไหม
กับความหวาด
turn หมดไปได้แล้ว <laughs> อยู่นานเกินไปแล้วนะ
ตัวเจ้าซะ
อ้าว นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ยังเป็นอยู่นะคือตอนแรกเนี่ยผมจะบอกว่าผมไปลอง LD แล้วเมื่อกี้คือให้กูชนะไปไม่ได้เหรอวะ ตูนผมขอโทษว่ะจริงเมื่อกี้เราชนะแล้วนะครับท่านผู้ชม คือ ผมไปลอง LD Player มาเว้ยผมก็หลุดอยู่ดีเว้ยท่านผู้ชม คือผมลองมาแล้วนะ ผมก็เลยแบบว่างั้นไม่มีทางเลือกแล้วว่าผมลอง LD Player เว้ยผมลองแบบว่า กดอารีนาดูอย่างเงี้ยมันก็หลุดเหมือนกันอะ <laughs> ก็เลยแบบมันเป็นที่แบบมันเป็นโปรแกรมจำลองมันไม่รองรับแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวนี้ก็งงเหมือนกันนะต้องขออภัยด้วยนะครับอัดของเซิร์ฟ New World ทีไรมันก็เป็นทุกทีเลยทั้งที่ของอัดของเกาหลีมันก็ไม่เป็นนะ <laughs> งงเหมือนกันไป สรุปเมื่อกี้เราชนะเรายังไม่แพ้เลยนะเมื่อกี้เราชนะนะครับ เราชนะนะเราชนะดิเมื่อกี้ <laughs> เราชนะเห็นนะ ไปเลยพี่โป้ พี่โป้นี่ก็มาถึงก็ใส่ burn กันก่อนเลย ซึมซึมซึมโอ้โหทั้งแบบว่าทั้งเมนแตกทั้งไฟไหม้ บายครับโตไป เรือแตกคุณน้องมีเลีย แล้ว burn ซ้ำเข้าไปอีก burn หมดหล่อแล้วนั่นมีเลียน่ะ ซึม โอ้ skill เดี่ยวนี่แบบว่ามูดามูด้ามากของพี่โป้กู โอ้ยโดนเข้าไป burn ไปเลย ระเบิดบล็อก
ไม่ควร
เรียบร้อยน้องมีเลีย ผมเพิ่งสังเกตนะว่ามีเลียเวลาแบบว่าโดนฝ้าย burn อะตายเกิดขึ้นมาไม่ยังติด burn อยู่เลย อ๋อนี่ก็ไม่เอาไม่ติดแล้วเหรอ อ๋อไม่ติดหรือตอนนั้นมันโดนพี่โป้ตีไปวะสงสัย ตอนนั้นมันตายเกิดสงสัยโดนพี่โป้ตีแน่เลยเพราะพี่โป้ใส่ประดับไอ อะไรนะประดับ burn มาเฮ้ยมีเลียเดสโอ้ยเจ็บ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 
การที่ผู้มีปัญญา ได้ครอบครองชัยชนะ
พี่งู fix damage เข้าไป อุ้ยแล้วหุยง่ำอีกหนึ่งทีอุ้ยง่ำแรงอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ เพิ่งเคยเห็น SBA พี่งูง่ำ โอ้พี่งูโดนขี้แตกเข้าไปเอ้ยไม่ใช่น้องหมาโดนขี้แตกเข้าไปเลือดเหลือหนึ่งยังได้อยู่ ป้าย burn ซ้ำเข้าไปลูก burn เอาอีกรอบ ชื่นใจไหมล่ะ ไม่คนละชื่นใจ น้องหมา เข้าไปเรียบร้อย ป้ายไม่ทำบั๊กอีกนะลูกไม่เอานะไม่หลุดแล้วนะ ไม่หลุดแล้วนะลูก หลุดอีกนี่งอนแล้วนะ ตายตายไปเถอะนะ เมื่อไหร่เธอจะหมดโอ้โห3เธอป้ายนี่แบบ แล้วเดี๋ยวนี้คือ เกมเราไม่มี skill แบบเมื่อก่อนนะที่แบบเจอแบบพวกตัวแล้วแบบลบ buff แล้วหายไปเลยอะ อยากจะมีแบบนึกถึงเมื่อก่อนอะซอมบี้ลุกขึ้นมาปุ๊บชาร์เจอร์แม่งกระโดดวูบเดียวหายไปเลย
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวัน
ดีมากผู้ปกครองแห่งแอคเนียนะไม่มีวันหลุดออกจากเกมหรอก <laughs> เหมือนหลอกตัวเองอะ
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
นี่ถือว่าชนะรวด สวยสวยจัดจัด เฮ้ยพี่ยักษ์ว่ะพี่ยักษ์กับพี่งูเอ้ยเปล่าประโยชน์พี่ยักษ์ โดนเข้าไปทั้งเลือดออกทั้งไฟเผา อ้าวแล้วไปโอ้โหไม่น่าพี่โป้ไม่น่าซึมเลย
ช่วยถอยออกไปด้วย
ซึมของพี่มันโอ้โหมูดามูด้าที่สุดเลย เพิ่มพลังป้องกันไปครับพี่ยักษ์
สบสายตากับความหวาด
เอาเลยพี่งู skill นี้พี่ทำอะไรได้วะ อ๋อติดพิษโอ้โหนี่มันแบบว่า ความ burn ความตอดขั้นสูงสุดเดี๋ยวเหลือฝ้าย burn อีกทีนึง เรียกว่าโดนสะกิดโดนแตะนิดนึงนี่แบบว่าตัวระเบิด
การที่ผู้มีปัญญา
เอาพี่งูใจเย็นดิขยันเหลือเกินโอ้โดนตาบอดอยู่ด้วยสรุปมีเลียยังพอโต้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมนึกว่า
ได้ครอบครอง
มันจะโดนลดโต้ 50% ไปแล้วมันจะไม่ work สรุปคือมีเลียยังเป็นตัวละครที่พอใช้ได้ในฐานะที่เป็นตัวตอบโต้อยู่นะ ผมว่าโอเคเลย เพราะมันมีตาบอดด้วยก็แบบใช้ได้อยู่แล้ว เอานี่ก็เล่นคนเดียวเลยเว้ยนี่ก็เล่นคนเดียวเลยเว้ย เอาตีหลุดจอแล้วนะเอา
แล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย จงเผยตัวออก
โอ้โห เราออก skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยในเกมนี้เนี่ย
สรรพสิ่งให้ราบคาบ
โหแต่ก็แรงเอาเรื่องอยู่ครับพี่งูซัดคิเข้าไปใส่พี่ยักษ์นี่เกือบตาย น้องหมาใจเย็นโอ้โหอย่าทำแล้วโอ้โหโอ้โหนั่นมันเลขลุงไม่เป็นไรฝ้ายรับไหว ลาก่อนพี่โป้ดีแล้วพี่จะได้ไม่ต้องออก skill นอนไป น้องหมาสู้ๆลูก
ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
ล่าเหยื่อ
ที่ผู้มีปัญญาได้ครอบครองชัยชนะ ลิขิตแห่งธรรมชาติน่าระอาที่สุด
เทพธิดาธงแห่งชัยชนะ
พระแม่เกมนี้ยังไม่ได้ออก skill เลยไม่นะ ต้องหวังฟ้าลูก burn มาลูก
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
หมาจะตายยังเนี่ย
ล้มเหลว
ยังได้อยู่โอ้โหฮิวแบบชื่นใจมาก จะเต็มหลอดแล้วนั่นแหละเอาเข้าจัดมาเลยลูกโอ้โห เรียกลุงเข้าไปมีเลียเนี่ยลุกขึ้นมาครึ่งหลอดเนี่ยนี่มันของหวานมากโอ้โหพี่เฮ้ย ทำไมมันแรงขนาดนั้นนะพี่เอ้ยปกติพี่ตีธรรมดาแรงขนาดนั้นเหรอพี่ยักษ์ เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นน้องฮีนไม่ทันแล้วเนี่ยโอนี่จังใจเย็นๆโอนี่จัง โอนี่จังอย่าทำน้อง โอนี่จังให้น้องตบเถอะน้องจะได้ฮีน น้องจะฮีนเข้าเถอะน้องฮีนน้องน้องเอ้ยน้องเอ้ยอย่าเพิ่ง ไหวเปล่าไหวเปล่าน้องฮีนหน่อยฮีนฮีนขึ้นมาโอ้เกาะ Mister Armor มาพอดี
นี้จงกลายเป็น
หมดยังเธอหมดยัง ชื่นใจ หมานี่มันก๊อตจริงๆ
ผู้ปกครองแห่งแอ
จริงๆแล้วเหมือนพระแม่ก็มายืนเฉยๆเนาะ
ไม่มีวันพ่ายแพ้
มันรีวิวพระแม่ยังไงวะเนี่ยนี่เหมือนรีวิวหมากับฝ้ายเหมือนที่พี่ตูนบอกเลยว่ามันจะดูเป็นรีวิวหมากับฝ้ายมากๆคือ กลายเป็นงูกับพระแม่เหมือนเป็นตัวที่แบบว่าแค่เอา passive อะก็เทพแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบ
อ่ะพระแม่บอกนี่ไง มาให้รีวิวแล้วเนี่ยตีแล้วเนี่ย ตีเข้าไปครับหมาได้ครึ่งหลอดอยู่
ช่วยถอยออก ในนามขององค์เทพธิดา จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้คมดาบแห่งแสงนี้
โหตีมาตีกลับไม่โกง โดนระเบิดอาวุธกันคนละชื่นใจ ตัดไปพี่โป้ สลับแผน แล้วก็
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด
ปัดพี่งูอีกที
จงรับรองชั่วนิรันดร์
เฮ้ยทำไมปลาเร็วจังอย่าเพิ่งปลาดิ อย่า burn เราได้โปรด อย่า burn เราอย่า burn เรา
เปลวเพลิงที่ไม่ดับ
burn มา burn กลับไม่โกงก็บอกเลย
รับรองชั่วนิรันดร์
burn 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 เข้าไป
ชัยชนะที่โบกสะบัด
<laughs> ขำเวลาออก skill 5เป้าแล้วแบบ1
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
0 0 1 0 0 1อ่ะ เอ้าของเราตีเข้าเฉยเลยวะ ทำไมกันนะ
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกภูมิเอ๋ยข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง
หรือของเราตีแรงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
องค์เทพธิดา
นอนลุย โอ้โห อย่างเบาเลยนอน แต่อันนี้เจ็บอยู่อันนี้เจ็บอยู่ ขวดมาลูก งำโอ้โหนี่มันรีวิวหมาชัดๆบอกเลยโคตรไม่ตรงปก <laughs> นี่มันคลิปไม่ตรงปก
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกภูมิเอ๋ยข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง
ล้างพอดีโอ้โหล้างแบบชื่นใจมาก แล้วพ่อแม่ นี่ไงรีวิวพ่อแม่นิดนึง <laughs> โอ้ยโอ้โหเอ้ยมีลุกขึ้นมาโต้เดี๋ยวเอ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้ลุกขึ้นมาแล้วยิงใหญ่เลยนะยิงใหญ่เลยนะคะ
เอาไว้ด้วยค่ะ
ยิงใหญ่เลยนะคะ เจอแหกเกาะไป
เกรงใจ
ทลายป้องกันเป็นยังไงล่ะ ลุกขึ้นมาเดฟเยอะรู้น้องมีเลียเนี่ยเจอหมาเข้าไป เรียกว่าเกาะกระจุย เกาะกระจาย แล้วผู้ชมอีกสักเกมหนึ่งนะฮะอีกสักเกมหนึ่ง
ผู้ปกครองแห่งแอดเนียไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก
กดไปเจอแต่กิวเดียวกันเอง
พุ่งไปเลยเซ็กเอา เจอเหยื่อแล้ว
คือ meta นี้กลายเป็นแบบว่า จะว่าไงดีอะ damage นี่จะมากับตัวละครแค่ไม่กี่ตัว ที่เหลือคือจะเป็น damage จากสถานะซะมากกว่านะครับพิษเอยไฟเผาเอยอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนกับว่าต้องตัด combo กันด้วยสถานะ แล้วก็ต่อเลือดกันไป ตัว damage ก็จะเป็นแบบว่า
ลิขิต
ปิดท้ายนิดหน่อยมี fix damage บ้าง แล้วก็ damage จากน้องหมานี่ค่อนข้างจะเป็นตัวหลักๆ ในการปิด job ฝั่งตรงข้ามเลยนะ ไปเลยพี่โบ ซึม อย่างคิดก็คิดก็ยังโต้เดทได้อยู่นะ อย่างที่ตอนแรกมีคนลองมาใน stream Official เมื่อวาน ตอนแรกผมคิดว่าลดโต้50 มันจะแบบว่าทำให้โอกาสโต้ลดลงนะครับ แต่ว่าพอ up ไปแล้วเนี่ยคิซึเน่กับมีเลียยังสามารถโต้ได้ใช้ได้อยู่นะ แม้ว่าจะโดนลบไปละ 50%แล้วคริสแม้ว่าจะไม่คริหวัง damage SBA ไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยการใส่ เดทมาก็ยังหวังเดทจากคิซึเน่ได้อยู่ ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลย ใช้ได้นะครับสำหรับคิซึเน่ โอ้โหแต่ว่าโอ้โหอันนี้มันเจ็บโอ้โห แต่อันนี้ยังดีอยู่จริงๆนะเนี่ย โอ้ลด50นี่น้อยไปสงสัยพระแม่ต้องแบบลดโต้80อะไรอย่างเงี้ยมั้งเนี่ย
เตรียมใจแล้วหรือ
นี่เผลอๆนี่แม่งโดนคิซึเน่ล่อหมดทีมเลยนะเพราะมันอมตะ4 turn เนี่ย
จงกลายเป็น
เราจะโดนเดทตีตายหาหมดปะเนี่ยไม่อย่าทำแบบนั้น
เจ้าพวกนี้
โอ้
แห่งชัยชนะที่บอก
ไม่นะ ไม่นะ
จิตอาฆาตแห่งอเวจีจงสยบใต้
นี่ย่าทวดนี่ย่าทวดคริสไม่โต้คริส ไม่คริส
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
อย่าดูดไม่คริสอย่านี่ย่าทวดเองจำไม่ได้เหรอ โหเดทหมดชิบหายแล้วโอ้โห
ให้ได้
โอ้พี่งูสุดยอด
จะนำทางเจ้าไปสู่
เจองูฉกไปดิ
เจ้าพวกนี้
อุ้ยนี่กูได้รีวิวงูกับพ่อแม่แล้ว <laughs> เกมสุดท้ายโอ้โหรอดมาได้หวุดหวิดมาก
ผู้ปกครองแห่งแอดเมีย พ่ายแพ้เหรอ
<laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าเฉียดฉิวสุดๆเอาเมื่อกี้นี่นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ SBA พี่งูนี่มันอะไรนะ มันง่ำแล้วมันหายมันมีเร่ง turn เหรอ
ใช้อุบายล่อเลยสักนิด
อ่ะ SBA พี่มันทำอะไรได้ครับ ทำให้ติดพิษ หรือ turn มันหมดพอดีปะ ว่ะแต่ว่าคิดแม่งร่วงพอดีเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ดวงดีมากถ้าคิดจะไม่ร่วงมันโต้มาอีกทีนี่หมดทีมแล้วนะโอ้เมื่อกี้เสียว่าเลยหมาแม่งแบบชึบเดียวหาย <laughs> โอ้ทำเอาเสียว่าเหมือนกันก็วันนี้ก็น่าจะสนุกกันหอมปากหอมคอแล้วครับการมาของพระแม่ก็มา combo กับมิสเตอร์อาร์เมอร์ได้ดีนะถือว่า สลับกันครั้งที่แล้วเราลองใช้เป็นน้องหมาคู่กับน้องหมา สัตว์เลี้ยงใช่ไหมเอ้ยเราจะชิปกับเดลคู่กับน้องหมาดิมันจะเป็นหมากับหมาอะไรล่ะหนูฮะชิปกับเดลเป็นหนูปะวะ เป็นหนูกับหมานะครับก็แรงดีทีนี้เรา ปรับมาเป็นมิสเตอร์อาร์เมอร์แทนนะครับก็ทำให้มี skill กัน5เป้า combo กันแบบว่าตีเข้า0เข้า1กันเลยทีเดียวนะ <laughs> ดูแล้วก็ตลกดีเหมือนกัน เหมือนมี buff กัน skill 5เป้าสมัยก่อนเลยจำได้ไหม <laughs> โอเคครับขอบคุณพี่ตูนทีเอลบริษัทด้วยนะครับที่ให้เราได้ชมนะครับพลังของตัวละคร old 7k Level 50 นะค่อนข้างหายากเหมือนกันคือผมจะใช้ ID พี่ตูนเป็นหลักสำหรับการรีวิวเวลา old 7k อะไรหรือว่าตัว rare ๆแบบนี้มานะครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่สนใจส่งมารีวิวก็ยังส่งมาได้นะเพียงแต่ว่าผมจะคัด ID ที่ระดับกลางๆแล้วก็มีจัดการจัดทีมที่แตกต่างนิดนึงแต่ผมจะเลือก ID ที่กลางๆเหมือนเพราะอันนี้มันจะค่อนข้างของ top option เต็มมากจะสลับกันนะครับก็สลับ ID พี่ตูนมาบ้างแล้วก็อาจจะเป็น ID ของเพื่อนๆที่นำส่งเข้ามาอารีนาสักประมาณ 4,400 4,500 4,600 ที่แบบว่าเป็นทีมที่กลางๆแล้วพอใช้ได้เพื่อจะได้เป็นแนวทางทั้ง2รูปแบบให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกมเซเว่นนั้นเองวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะไปละบ๊ายบาย